เจ็ดผลไม้ชะลอแก่ และนี่คือเจ็ดผักผลไม้เพื่อสุขภาพ ช่วยในการชะลอวัยและก็ลดริ้วรอยได้ พูดถึงเรื่องการรับประทานผักผลไม้เนี่ยสามารถช่วยชะลอวัยได้ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกทั้งยังมีใยอาหารที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ทำให้ขับถ่ายทุกวัน ส่งผลให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและสิวน้อยลง และนี่คือเจ็ดผักผลไม้เพื่อสุขภาพที่จะช่วยชะลอวัย ลดริ้วรอยก่อนวัย อย่างแรกก็คืออะโวคาโด อะโวคาโดนั้นมีกรดไขมันชนิดดีและวิตามินอีสูงมาก ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเปล่งปลั่ง บรรเทาอาการผิวแห้งกร้าน ใครที่มีผิวแห้งอะโวคาโดจะช่วยให้ผิวพรรณกลับมาชุ่มชื้นขึ้น สอง ก็คือทับทิม ทับทิมนั้นอุดมไปด้วยวิตามินซีและแร่ธาตุมากมายที่จำเป็นต่อร่างกาย อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่สำคัญ ทับทิมนั้นมีสารที่จะช่วยรักษาคอลลาเจนบนผิวเอาไว้ จึงช่วยป้องกันริ้วรอย รอยตีนกา และให้ความชุ่มชื้นให้กับผิว สาม ก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เบอร์รี่ต่างๆ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างสารแอนโทไซยานินและฟีนอล ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยชะลอความแก่ชรา ป้องกันการเกิดริ้วรอยได้ อย่างที่สี่ก็คือมะพร้าว หากดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนเป็นประจำนั้น จะทำให้ผิวขาวใสเปล่งปลั่ง เพราะในน้ำมะพร้าวนั้นจะมีเอสโตรเจน ซึ่งมีส่วนสำคัญต่อคอลลาเจนและอีลาสติน ที่จะช่วยทำให้ผิวเกิดความยืดหยุ่นกระชับ อีกทั้งยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย อย่างที่ห้าผลไม้ผลไม้ชะลอแก่อย่างที่ห้าก็คือแอปเปิล เปลือกของแอปเปิลนั้นอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งผิวหนัง แอปเปิลสีแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุด จึงช่วยชะลอวัย ลดริ้วรอย ลดรอยตีนกาอีกด้วย หก ก็คือมะเขือเทศ มะเขือเทศนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ และเป็นแหล่งของเบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามินอี และมีสารไลโคพีนสูง สามารถพบได้ในมะเขือเทศแดงสด ซอสมะเขือเทศ และน้ำมะเขือเทศ ซึ่งจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสมีสุขภาพที่ดี อย่างที่เจ็ดก็คือ แตงกวา แตงกวานั้นเป็นผักที่มีปริมาณน้ำสูงมาก มีสรรพคุณช่วยแก้กระหาย เพิ่มความสดชื่น สดชื่นให้แก่ร่างกาย ช่วยขับสารพิษตกค้างในร่างกาย ในแตงกวานั้นยังมีวิตามินเค ซึ่งมีส่วนช่วยชะลอความชราของผิวพรรณและลบเลือนรอยเหี่ยวย่นได้ด้วย เอ่อขอบคุณที่มาของข้อมูลจากสมุนไพรในบ้าน